สวัสดีอีกรอบครับวันนี้วันที่สิบ สิบเจ็ด พฤษภาคมหกสี่ครับตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที หลังจากที่ผมทายด่านทางหลวง แม่ท้อแล้ว มาเข้าเขตจังหวัดกำแพงเพชรครับมาพ้อด่านตำรวจทางหลวง ของนครชุมอีก จับความเร็วคือกันเมื่อกี้ตั้งกล้องอยู่ห่างจากด่านประมาณจักกิโลหนึ่ง ผมไม่ได้ถ่ายเอา เนี่ยครับเป็นด่านตำรวจทางหลวงทางหลวงนครชุมนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะติดกับด่านทรงธรรมอะครับ เนี่ยมีการตั้งด่านตรวจจับความเร็ว เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ้งรถเขาคือกันรถผมเบิ้งหลายเทื่อแล้วรถมันมีรถที่บ่ติดแผ่นป้ายภาษีคือกันอยู่นี่ นะ ใช้เวลาบ่โดนครับแต่ละคลิปเอาสั้นๆพอ ไม่แน่ใจว่ามีการปรับบ่ เนี่ยครับหลายคันเลยครับบ่ติดบ่ติดป้ายภาษี ที่จอดอยู่นะเอ่อภายในป้อมนี่นะครับ อ่ะอีกรอบครับอีกรอบนึง นะไหนๆก็ได้นี่แหละฝากทีมนักรบนักรบด่านเถื่อนนะครับ เป็นธุระแจ้งความให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยครับเด้อ พี่ใบสั่งหรือใบเสร็จ พี่เสียค่าปรับแล้วเหรอ
แล้วครับ
อ๋อพี่ผมขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ครับ
ถ่ายได้เนาะ นี่เป็นใบเสร็จนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะแจ้งความดำเนินคดีตำรวจนะ
ถ่ายมาพี่
เขาปรับตรงป้อมนี้ใช่ไหมมีสมุดเล่มเหลืองไหมได้เซ็นได้เซ็นกี่ที่
ผมโอนจ่ายเอา
โอนจ่ายเอา พี่มีสลิปไหม
มีครับ
เออผมขอถ่ายสลิปหน่อยดิ อ่ารบกวนนะพี่ อ่าทีมงานครับอ่าเนี่ยทีมงานเดี๋ยวเดี๋ยวรบรบกวน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รบกวนแคปหน้าจอผมนั่นนะครับให้พี่เดี๋ยว มันมองไม่เห็นพี่เข้าร่มได้ไหม โอนจ่ายเนาะ โอนจ่ายนี่
เออความเร็วร้อยยี่สิบกว่า
ได้ได้ประเด็นเลย ชัดบอเดี๋ยวนะ อ่า ความเร็วเหรอ ที่เขาออกใบสั่งให้ไหมหรือว่าปรับเลย
ปรับเลยครับ
ปรับเลยใช่ไหม ไม่มีการออกใบสั่งนะครับอ่าอ่าน่าจะชัดเจนแล้วนะครับอ่าขอบคุณมากพี่เดินทางปลอดภัย รถรถที่จอดอยู่ในป้อม ยี่สิบห้าเมษาหกสี่นะครับ ยี่สิบห้าเมษาหกสี่นะครับ นี่นะฮะ นี่รถอีกคันนี้นะครับบ่บ่มีป้ายเสียภาษีนะครับ รถโตโยต้า อ๋อมีมีครับอ่ามีมีมีขออภัยครับมี อันนี้มีครับ นะ อันนี้ผมมีป้ายเสียภาษีนะครับ นะ อ่ะ บ่มีนะครับ นี่การปรับข้างทางครับ ตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับนะครับ เพราะแน่ใจว่ามี พนัก
สบายครับ
ครับผม
ดูนะป้ายชื่อ
อ่ะ
ตรวจนะ
แล้วใครเป็นใครเป็นคนมา
นะ
ใคร
ดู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 
ไม่ไม่ตรงเนี้ยครับใครเป็นคนเซ็นปรับอะครับ
ไปดูนะไปดูนะไปถ่ายนะตรงนู้นก่อน
พี่ปรับตรงนี้ใช่ไหม
ไปไปตรงนู้นก่อน
ไม่ใครเป็นคนเซ็นปรับเมื่อกี้เนี่ยไอ้ป้ายก็ส่วนป้ายครับคือผมสอบถามคนเซ็นปรับอะครับ คนเซ็นคนเซ็นในสมุดเล่มเหลืองอะสมุดเล่มเหลืองพี่ไปไหนฮะ
เรื่องเหลืองอะไรครับ
สมุดบันทึกเปรียบเทียบปรับอะครับ มีไหม
เรื่องเหลืองอันนี้พรบทางหลวง
พรบทางหลวงใช่ครับปรับมันก็ต้องมีสมุดลงสมุดเล่มเหลืองอะสมุดบันทึกเปรียบเทียบปรับอะครับ
อ๋อพรบ
คู่คู่กับใบเสร็จนะครับ
ไปดูไปดูก่อนแล้วก็
ผมดูมาแล้วครับพี่ผมถึงมาสอบถามพี่เมื่อกี้มีประชาชนโดนปรับไปรายหนึ่งผมสอบถามแล้ว เขาบอกว่าพี่ไม่ได้ออกใบสั่งให้เขา ใช่ไหม พี่ไม่ได้ออกใบสั่งให้เขาเหรอ ได้ออกไหม ได้ออกใบสั่งไหมครับเมื่อกี้เนี่ย หรือปรับเลย
ลองไปเอามาถามดูคนคนนี้
เขาไปแล้วครับไปแล้ว
ไปให้คนนั้นมาถาม
ฮะ
ให้คนนั้นมาถาม
อ๋อผมสอบถามเขาไปแล้ว
อ๋อ
แล้วมีการโอนโอนเข้าบัญชีด้วย ถูกไหม มีการโอนเข้าบัญชีด้วยเงินค่าปรับเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีไม่มี
ฮะ
ถ่ายรูปไปถ่ายแล้วถ่ายถ่าย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายพี่ผมขอสอบถามพี่นิดนึงเนาะเป็นไหนไหนพี่ก็ยังไม่มี เอ่อผู้ต้องหานะ
อยาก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 ทราบรายละเอียดทำหนังสือไป
ไม่ผมอยากรู้ว่าใครเป็นพนักงานสอบสวนที่ที่ว่าตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับตรงเนี้ย นะฮะ มีอยู่สองคนนี่เนาะที่ ใครอ่ะพี่ใครเป็นพนักงานสอบสวนใครเป็นร้อยเวรครับ
ถ่ายไปถ่ายนั่นนะถ่ายถ่ายที่
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมสอบถามพี่ก่อน
ถ่ายที่
แล้ว รถ ของตำรวจทางหลวงอ่ะไม่ไม่ไม่ติดแผ่นป้ายแสดงภาษี เสียภาษีอ่ะพี่ ครับ
เขา เอ่อรถทางราชการเขายกเว้นภาษี
ไม่มีละเว้นนะครับ คือเป็นรถป้ายขาวครับ เป็นจดทะเบียนเป็นเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลครับ
ไปศึกษาดูอ่ะก็เดี๋ยว
อ๋อผมศึกษามาพอสมควรแล้วครับพี่ผมเลยมาถาม
ผมถามว่า
ครับ
ทางราชการเขายกเว้นภาษี ครับ
ต้องเป็นรถตาโล่นะครับ ที่ยกเลิก
แล้วคุณก็มาติด
คือผมไม่ได้ผมไม่ได้ถามเรื่องนั้นผมผมจะผมจะถามว่าทำไมไม่ต่อภาษี
เขายกเว้นภาษี
รถยกเว้นครับ
อะไร ราชการเขายกเว้นภาษี
อ่า
รถอบตฮะ
ครับ
รถดับเพลิงเนี้ย
นะ
อืมรถพยาบาลเนี้ย
อ๋อครับครับ รถที่ใช้ในราชการใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ปรับเท่าไหร่พี่นะ
ครับ ท่าน เราจะได้ หรือไม่ ก็จะจ่าย ครับ ไม่จ่ายเก้าแค่ร้อยห้าสิบ
นี่เป็นป้อมทางหลวงนครชุมนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร นะมีการปรับครับ
ตลอด รอบรอบบางกระโดงตรง
ผมมีสมุดเล่มเหลืองนะครับเขียนใบเสร็จละเมื่อกี้ผมมีใบสั่งนะครับ
ของเราขึ้นไปบางกระโดง ไป ของวันเดียวกันใช่วันเดียวกัน ของมากครับ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับพี่
ครับ
พี่โดนข้อหาอะไรเมื่อกี้
ความเร็วครับ
ความเร็วใช่ไหมเขาเขาไม่ได้เขียนใบสั่งใช่ไหมครับ
เขียนครับ
อันนี้ใบเสร็จนะ
ไปเสร็จ
ครับผมไม่ไม่ได้มีใบใบก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ผมขับเร็วก็ต้องเสียพี่ง่ายๆพี่ขับเร็วพี่ก็ต้องเสียครับ
แล้วอ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรพี่ ครับครับครับเข้าใจเข้าใจ
ครับ
ถ่ายเขาด้วยที่เนี่ย
เข้าใจไม่ถ่ายแล้วเมื่อเขาทำไมอ่ะผมถ่ายตำรวจเฉย
เออ คุณนี่ก็หาเรื่องตำรวจ
ๆเอาหาเรื่องยังไงพี่จะกล่าวหาผมแบบนั้นดิ
ไม่ใช่ในกรรมาพี่เขาอธิบายเนี่ยเนี่ยคนก็เสียเนี่ยพี่หันอย่างเงี้ยอ่ะ
เออผมใช่ใช่ใช่อย่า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 แตะผมอย่าแตะผมผมไม่อนุญาตให้แตะ
ไอ้คุณไม่
มันจะไปถ่ายเขาทำไม เออ
อายุไหม
<laughs> โอ้ นะ ผมถ่ายไกลๆนะครับ โอ้กล่องว่ะ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายป้าย บ่มีพนักงานสอบสวนนะครับบ่มีสมุดเล่มเหลือง แล้วก็ บ่ได้ออกใบสั่ง ปรับเลยครับ บ่ได้ออกใบสั่งนะครับ ทางหลวงนครชุม เนาะ อ่าได้ประเด็นครับ ซับนี่กับพ่อเลยเอาหากินมันแล้ววะนี่ สองสองด้านเลย ลองดันเลยครับ ตำรวจทางหลวงล้วนๆ ไอ้คลิปมันปฏิปต่อนะครับเมื่อไปโดนนี่ยังบุก เรามันไม่รู้มันต่อเนื่องปะ มันต่อเนื่องไงผมหรือเปล่ากับไม่รู้หวังว่าที่ที่ได้ภาพได้อย่างนะครับโอ้มันก็เป็นมั่วๆสิ มั่วครับผมมองไม่เห็น เป็น อีกรอบนะครับ เป็นด่านตำรวจทางหลวง นครชุมนะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับด้านแห่งนี้สิติดกับด่านทรงธรรม เมื่อกี้ด้านผมทายมาด้านใน ด้านโกสัมพีกันตั้งนะครับด้านตรวจยาเสพติดตั้งห่างจากนั้นมาประมาณสิบกิโลนี่แหละ มีด่านตรวจจับความเร็วของตำรวจทางหลวงอีก หวังว่าสิชัดนะครับเมื่อกี้นะ มีการปรับ ตั้งตัวเปรียบเทียบปรับบอลงสมุดเล่มเหลือง คนนั่งอยู่หันกับบอแมนพนักงานสอบสวนจากคนครับ แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นสำคัญเลยคือโอนจ่ายทางบัญชีทางทาง ทางไอ้ โทรศัพท์เอาเป็นบ่ถือ ทางแอปธนาคาร นะฝากทีมงานนักรบดันเถื่อนครับ ผมเก็บภาพให้ให้ให้รบกวนให้พวกท่านดำเนินการแล้วกันนะครับเนาะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับโอ้ไล่สองเทือกอะลอยกว่า ทุกเทือเลย ผมบ่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับมันมันแสงมันจ้ามันเหลียวบ่เห็น บ่หน่อยอะครับรถที่ว่ารถที่ตำรวจใส่บ่เสียภาษีนะครับ บ่เฉพาะรถ ที่เป็นรถของราชการนะครับรถส่วนตัวที่ตำรวจขี่มาเห็นงานนะครับ หลาย หลายหลายสถานีตำรวจอะที่มีรถแบบเนี้ยอยู่ผมเห็นมาหลายแล้ว รถส่วนตัวกับบ่เสียนะครับ แต่เมื่อกี้นี่เสียอยู่เด้อขออภัยเด้อตอนแรกมองว่าเห็นอ่าปีหกขาอยู่ เสียอยู่ครับ แต่รถทางหลวงอ่ะรถฉลามอ่ะบ่บ่มีป้ายเสียภาษีจากกันนะครับ นะ การออกใบสั่ง ความเร็วหรือว่าออกใบสั่งด้วย ที่ตรวจจับด้วยเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจน ต้องออกใบสั่งแบบ ส่งทางไปรษณีย์ ลงทะเบียนตอบรับแล้วก็ต้องมีภาพ ภาพถ่ายหรือว่า หลักฐานนะการการการกระทำผิดนะครับ แล้วก็มีหมายเลขคุรุภัณฑ์ที่ใช้ตรวจจับ ส่งให้ผู้ต้องหานำ เมื่อกี้ผมสอบถามไอ้คน พี่คนหนึ่งอ่ะเขาเขากับบ่ เขาบ่ค่อยอยากให้ความร่วมมือเท่าไหร่กะบ่เป็นหยัง เขาก็เอาประเด็นอื่น ผมก็บ่ได้ทายเขาดอก แต่คนแรกอ่ะคนแรกเขาให้อยู่ เอาเดี๋ยวคลิปมันถึงยาวนะครับเนาะเอาได้สาระแล้ว ผมขอหยุดเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณครับ